ไม้เรียวแม่เหน่งสั่นแล้วหลังมารีน่าเผยภาพนี้แซ่บเดือดแบบไม่มีอะไรกั้น อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ทั้งสวยทั้งเก่งมากไปด้วยความสามารถถ่ายแบบก็ปังร้องเพลงก็เพราะอีกด้วยสำหรับมารีน่าสดานานบาเลนซิเอกาแต่สาวๆบ้านนี้เขาสวยกันทั้งบ้านจริงๆตั้งแต่คุณยายเหน่งมาถึงรุ่นคุณแม่มากกี้มารีน่าและล่าสุดสาวน้อยตัวจิ๋วน้องมีย่าได้โครงจากคุณยายมาเต็มๆล่าสุดสาวมารีน่าก็ทำไอจีเดือดด้วยภาพแซ่บๆจากทริปเที่ยวทะเลภูเก็ตในชุดสปอร์ตบราอวดอกตุ้มท้าแดดจนถูกโฟกัสเต็มๆทำเอาคอมเมนต์แฟนๆเดือดระอุไม้เรียวในมือสั่นกันระริกระริกหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ต่างกดไลค์ถูกอกถูกใจกันรัวๆแหมนี่ขนาดเบาๆนะหากหนักกว่านี้คงไม่ไหวกันแน่ๆล่ะค่ะ